เนี่ยโอ้โหมีเครื่องจักสานเพียบเลยครับผม แต่งามๆอันบ่เคยเห็นก็มี
ใต้หนองยางเหนือหนองยางคำเป็นตำบลค่ะ
โอ้โห
บ้านตำบล
มากเลยครับผมมีทุกเส้นเลยใช่ไหม สุดยอดครับผม
จ้ะมีทุกเส้น
โอ้โห
ตีก็มีล่ะเส้นมีเส้นบะหมี่เหลือง
ขายถั่วยักบาทนะครับ
ก๋วยละปกติเด็กน้อยก็30ค่ะ30 40 50คันพิเศษก็50ค่ะ ธรรมดาก็30 40ค่ะ
ของผมเอาธรรมดาพอครับเอา 40 เอา 40
เอาธรรมดา 40บ่คะค่ะ
โอ้โห
บ้านตัวเองค่ะ
อ่าแต่ก่อนเป็นครูสอนอหย่างครับ
สอนเด็กเล็กค่ะ
เด็กๆ ตรงนี้สวยแต่ได้ครับ
สอนอนุบาล
ขับรถบัสแต่ก่อนผ่านไปโรงเรียนนี่ผ่านบ้านหลังนี้ประจำนะครับหลังสวยๆนี่ครับ
แมนค่ะตะกี้มันจะเป็นป่าค่ะหลังนี้
ครับผม
บ่ทันได้มาอยู่ค่ะ
สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งโอ้อยากมีบ้านแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อมีคือเก่านั่นแหละค่ะ
<laughs>
ก็จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อกระเทียมเจียวไหม
อันนี้กระเทียมเจียวทำเองนะคะ
ครับ
เพิ่มหอมเข้าไปจะได้อร่อย อันนี้เนื้อ สด อืม
เจียวหมูตุ๋นตัวนี้ครับ
เป็นหมูตุ๋นค่ะหมูตุ๋นยาจีนค่ะ
อืม
น้ำเลือดไปต้มไปแล้ว เราบัดนี้อุ่นไปแล้วแล้วก็ใส่แล้วก็ตักเอาน้ำร้อนใส่อีกเทื่อนึงเห็นไหมคะ
อืม อ๋อครับ
เป็นสูตรของเจ้าของเอง
โอเคครับผม
จะได้อร่อย จะเป็นน้ำตกพิเศษ ประเดี๋ยว
โอ้โหแซ่บมากครับน้ำซุปไหม
<laughs>
ในการครับ อื้อหือ
ไป ตุ๋นยาจีนไว้ไหมคะ
ครับ
กระเทียมข้าวกระเจียวเอาที่ละค่ะไม่ได้
มาทีเด็ดครับ
สวยเพราะว่า
ลองพริกแม่เพิ่น สักสองพอ
น้ำนะคะ
อืม
น้ำแข็งอยู่นี่ค่ะ
ครับผม
เคยขายเลยแต่ว่ามัน บอกมันบอกหมออย่างหนึ่งมันก็ทางโค้ง
แม่นครับอยู่ติดโค้งโพดจอดรถยากผมยังมองอยู่เอ้าจอดรถได้บ่น้อ
ค่ะ ค่ะ มันอยู่ทางโค้งแต่ก็ว่ามันบ้านเจ้าของผู้เพิ่นเคยกินกะเห็นป้ายก็เลย
ครับผม สุด โอ้แข็งเย็นๆครับผมสวัสดีครับผม มาครับ เดี๋ยวหมูสามชั้นตุ๋น ธรรมดาจะมีคากิพร้อมครับแม่บอก ทีเด็ดของวันนี้ครับผมนี่ กินกับข้าวปุ้นครับวันนี้ผักก้านจองตำบักหุ่ง แล้วอยู่นี่แม่แบบ มาเสริมพิเศษครับผมเพื่ออยากแบบแซ่บๆเดี๋ยวลองคำว้าวๆแบบทัวร์ก่อนนะครับผม ขัวเองด้วย นี่ เศษถั่วคั่ว แต่หมักถั่วดินมัน สุดยอดเลยครับบำรุงสมอง พืชตระกูลถั่ว เส้นดีมากเลยแบบ แบนๆ ปวดไหม ยิ่งเคี้ยวยิ่งเพลิน แซ่บมาก ส่วนน้ำคือจินมาเลย สุดกรอบ เติมหมูเข้าไป ครับจันตุนจะหอมแบบ ตุนจะหอมมาครับผม สุดยอดหอมหวาน หมูตุ๋นขั้นเทพ ดังออกมาแล้ว ครับ ต้องมาลองมั้งครับผมไปทาน หนองยางนะครับผม บ้านคุณครูบ้านอาจารย์ เป็นผอ.แถวบ้านผมกับมาจากบ้านนี้เบิดเลยครับผม บ้านนี้มีแต่คุณครูมาอยู่ครับผม สุดยอดมาก หมูจุ่มมา แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ สามชั้นตุ๋นแบบ คุณแม่มัน เหลือสิ่งที่ดีให้ มันก็มีดีเด็ดครับ ข้าวคั่ว สะใจเลย แบบธรรมดา แซ่บมาก ไปว่าน้ำซุปแบบ น้ำตกแบบ แซ่บดีครับผม ปรุงแบบจัดจ้านทั้งแบบสะใจ เนื้อผักได้สบาย แซ่บจริง เพลินเลยมั้ง ขั้นเทพแล้วรุ่นเบิ้ง เดี๋ยวผมมากันจัดร้านรู้นะครับร้านแบบแซ่บแน่นอน เสร็จมาใหม่ยังสิแซ่บผมว่า มีทุกยี่ห้อเลย สุดยอด ไปครับผม เอาถั่วให้หมดก่อน ถั่ว แบบเป็นเม็ดด้วยนะครับผม ผ่าครึ่ง เป็นลูกเป็นลูกก็มี ว้าวมาก ลึกล้ำอลังการ ต้องมาเลยร้านคุณแม่